กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาด ฆาตกรรม
เดี๋ยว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 ก่อนฮะ คลิปนี้เราไม่ได้มาชวนคุณฟังเรื่องลี้ลับ แต่เราจะมาสอนคุณเล่นเกมจาก podcast ชื่อดังอย่างเกม Untitled Case Unexposed Based on Crime Story ต่างหาก นี่คือเกมที่ได้รับความร่วมมือจากพวกเราบอร์ดเกมไนท์และ
Salmon Podcast.
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมนี้เล่นยังไง สำหรับ Untitled Case Unexposed Based on Crime Story สามารถเล่นได้ 4-8 คน แต่จำนวนของผู้เล่นต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นนะครับ เกมนี้เหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ 13 ปีขึ้นไป และใช้เวลาในการเล่นประมาณ 15-60 นาที เริ่มต้นที่วิธีการ set up ก่อนเลยครับ เลือกการ์ดตัวละครมาให้เท่ากับจำนวนผู้เล่นในเกม โดยถ้าคุณใช้การ์ดตัวละครยศ หรือการ์ดตัวละครทัน คุณจะต้องหยิบการ์ดตัวละครอีกคนมาอยู่ในเกมด้วยกันเสมอ จะหยิบมาใช้แค่คนเดียวไม่ได้นะครับ สุ่มแจกการ์ดตัวละครให้ผู้เล่นทุกคนคนละ1ใบได้มาแล้วก็วางหงายหน้าตัวเองได้เลย จากนั้นก็เตรียมการ์ดตัวตนของทีม podcaster และทีม impostor ทีมละเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็สุ่มแจกให้ผู้เล่นคนละ1ใบ ได้ใบไหนก็แปลว่าอยู่ทีมนั้นนะครับ จากนั้นก็แจกการ์ดตัวตนเปล่าหรือการ์ดหัวกะโหลกให้กับผู้เล่นอีกคนละ2ใบนำ3ใบนี้มาสับรวมกันแล้วจัดวางหน้าตัวเองแบบคว่ำต่อมาก็แจกการ์ด action ให้กับผู้เล่นคนละ3ใบครับ ส่วนการ์ดที่เหลือให้วางไว้ตรงกลางโต๊ะเพื่อเป็นกองจั่วระหว่างเกม สุดท้ายก็วางการ์ดอีเวนต์ไว้ใกล้ๆกับกองจั่วการ์ด action ครับ โดยให้แยกเป็น 4 กองตามระดับของกะโหลกบนการ์ดอีเวนต์ เพียงแค่นี้ก็พร้อมจะเล่นกันแล้วครับผม เกมจะเริ่มต้นจากคนที่เพิ่งฟังรายการ podcast Untitled Case เป็นคนล่าสุด แล้ว turn ก็จะวนซ้ายตามกติกาบอร์ดเกมสากล โดยเมื่อเข้า turn ของคุณนะครับ คุณจะต้องประกาศว่าจะทำอะไรระหว่างจั่วการ์ด action 2ใบแล้วจบ turn หรือจั่วการ์ด action แค่1ใบ แล้วคุณก็สามารถเล่นการ์ด action ที่อยู่บนมือของคุณกี่ใบก็ได้ ที่จะต้องประกาศก่อนว่าทำ action ไหนก็เพราะว่าเมื่อประกาศไปแล้วคุณไม่สามารถเปลี่ยนใจตอนหลังได้นะครับ หลังจากทำ action เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากคุณมีการ์ดบนมือเกิน 6 ใบ ให้เลือกทิ้งการ์ดบนมือจนเหลือแค่ 6 ใบ ก่อนที่จะส่ง turn ให้ผู้เล่นคนถัดไปครับ ทีนี้มาดูกันว่าการ์ดในเกมนี้มีอะไรบ้าง หลักๆ แล้วจะมีอยู่ 3 ประเภทครับ เริ่มที่ประเภทแรกก็คือการ์ด action จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันคือการ์ดเปิดโปงและการ์ดปฏิเสธ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่าแล้วกันว่ามันทำอะไรได้นะครับ ไปดูที่การ์ดประเภทต่อไปคือการ์ดความสามารถพิเศษมีอยู่ 5 แบบด้วยกัน เริ่มต้นที่ความสามารถแบบแรกครับคือการ์ดปิดปาก เมื่อใช้การ์ดใบนี้ครับคุณจะสามารถสั่งห้ามไม่ให้ผู้เล่น1คนพูด และถ้าเขาเผลอพูดเมื่อไหร่ เขาจะต้องทิ้งการ์ด action บนมือ1ใบ การ์ดปิดปากจะส่งผล1รอบการเล่นครับ เมื่อวนมาถึง turn ของคนที่ใช้การ์ดใบนี้อีกครั้งหนึ่ง ผลของการ์ดก็จะหมดลง ความสามารถพิเศษต่อไปครับ การ์ดละโมบ เมื่อใช้การ์ดใบนี้คุณจะสามารถหยิบการ์ด action จากกองจั่วได้2ใบ ความสามารถพิเศษต่อไปการ์ดสอดรู้ครับ เมื่อใช้การ์ดใบนี้คุณจะสามารถสุ่มดูการ์ดตัวตนของผู้เล่นคนอื่นได้1ใบ ดูเสร็จวางไว้ที่เดิมนะฮะ โดยใน1 turn ครับคุณจะใช้การ์ดสอดรู้กี่ใบก็ได้ แต่ห้ามใช้กับคนเดิมซ้ำมากกว่า 1 ครั้งต่อ turn คือหมายความว่าคุณจะสอดรู้คนอื่นได้แค่คนละ1ครั้งต่อ turn เท่านั้น ถ้าอยากสอดรู้มากกว่านี้ต้องรอรอบหน้านะจ๊ะ ใบต่อไปเรียกว่าการ์ดอำพรางครับ เมื่อใช้การ์ดใบนี้ผู้เล่นคนอื่นจะไม่สามารถใช้การ์ดเปิดโปงกับเราได้ โดยการ์ดอำพรางนี้จะส่งผล1รอบการเล่น เมื่อ turn วนมาถึงเราอีกรอบหนึ่ง ผลของการ์ดใบนี้ก็จะหายไป และความสามารถพิเศษใบสุดท้ายครับ คือการ์ดลบล้างนั่นเอง การ์ดใบนี้สามารถยกเลิกผลของการ์ดปิดปาก การ์ดละโมบ การ์ดสอดรู้ และการ์ดอำพรางได้ครับและยังสามารถใช้การ์ดลบล้างเมื่อไหร่ก็ได้ และใช้ให้กับใครก็ได้ด้วยเช่นกัน นั่นคือการ์ดความสามารถพิเศษทั้ง 5 แบบที่มีในเกมนี้นะฮะ และการ์ดประเภทสุดท้ายครับคือการ์ดลูกผสมนั่นเอง ในการ์ดนี้จะมี action หรือความสามารถพิเศษให้เลือก 2 อย่าง เมื่อใช้การ์ดใบนี้ให้คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่สามารถใช้ทั้ง 2 อย่างได้นะครับเป้าหมายของเกมนี้นะครับคือการเปิดหาการ์ดทีมของฝั่งตรงข้ามให้ครบทุกใบ โดยจะเปิดการ์ดทีมของคนอื่นได้ก็ต้องใช้การ์ดเปิดโปงครับ โดยสามารถใช้ได้ครั้งละ1ใบ เพื่อเลือกเปิดการ์ดตัวตนของผู้เล่นอื่น บนการ์ดก็จะระบุแต้มของการเปิดโปงอยู่ ให้วางการ์ดเปิดโปงและประกาศชื่อคนที่ต้องการเปิดโปงครับ คนที่ถูกเปิดโปงสามารถใช้การ์ดปฏิเสธเพื่อป้องกันการเปิดโปง โดยสามารถใช้การ์ดปฏิเสธได้สูงสุด2ใบ เพื่อให้แต้มปฏิเสธมีค่าเท่ากับหรือมากกว่าแต้มของการ์ดเปิดโปงที่ผู้เล่นอื่นลงมานอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถขอให้ผู้เล่นอื่นช่วยลงการ์ดปฏิเสธเพื่อป้องกันการโดนเปิดโปงได้ โดยสามารถขอการ์ดปฏิเสธจากผู้เล่นอื่นได้สูงสุด2ใบต่อการโดนเปิดโปง1ครั้ง อย่างที่บอกไปครับ ถ้าเกิดว่าแต้มของการ์ดปฏิเสธมีค่าเท่ากับหรือมากกว่าแต้มของการ์ดเปิดโปง คุณก็จะไม่โดนเปิดโปงครับ แต่ถ้าเกิดว่าแต้มปฏิเสธน้อยกว่าแต้มเปิดโปงแล้วก็คนที่เปิดโปงจะสามารถเปิดการ์ดตัวตนของผู้ถูกเปิดโปงได้1ใบ หากเปิดเจอการ์ดตัวตนเปล่านะครับ แปลว่าตัวตนของผู้เล่นคนนั้นยังถูกปิดบังหรือ unexposed อยู่หากผู้เล่นคนนั้นยังไม่กลายเป็นผีนะครับ เขาสามารถใช้ความสามารถของตัวละครแบบ unexposed ได้ทันที แต่ถ้าเกิดเปิดการ์ดตัวตนมาแล้วเจอการ์ดทีมแล้วก็แปลว่าตัวตนของผู้เล่นคนนั้นถูกเปิดโปงหรือ expose แล้วครับ คนที่ถูกเปิดการ์ดตัวตนจะสามารถเลือกเปิดโปงผู้เล่นคนอื่น ที่ไม่ใช่คนที่เปิดโปงเราได้ทันที 1 ครั้ง โดยใช้แต้มเปิดโปง 3 แต้มจากการ์ดทีมที่โดนเปิดนั่นเอง และถ้าผู้เล่นยังไม่กลายเป็นผีครับ เขาจะสามารถใช้ความสามารถของตัวละครแบบ expose ได้ด้วยซึ่งการที่ผู้เล่นจะกลายเป็นผีนั้นนะครับ เขาจะต้องถูกเปิดการ์ดตัวตนที่อยู่ตรงหน้าเขาทั้ง 3 ใบจนหมด เมื่อไหร่ที่กลายเป็นผีนะครับ เขาจะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมดลงกองทิ้งทันที และวิธีการเล่นของเขาก็จะเปลี่ยนไปครับ เมื่อถึงตาของเขาเขาจะต้องจั่วการ์ดขึ้นมา1ใบ แล้วเลือกว่าจะเล่นการ์ดใบนั้นทันที หรือจะมอบการ์ดใบนั้นให้กับผู้เล่นคนอื่น และเมื่อมีการเปิดการ์ดตัวตนของผู้เล่นทั้งหมดทุกๆ 4 ใบ การ์ดอีเวนต์ก็จะทำงานครับ หมายความว่าเมื่อเปิดการ์ดตัวตนครบ 4 ใบ เราจะเปิดการ์ดอีเวนต์1กะโหลกขึ้นมา 1 ใบ เมื่อเปิดการ์ดตัวตนครบ 8 ใบ ก็จะเปิดการ์ดอีเวนต์2กะโหลกขึ้นมา 1 ใบ เมื่อเปิดการ์ดตัวตนครบ 12 ใบ เราก็เปิดการ์ดอีเวนต์3กะโหลกขึ้นมา 1 ใบ และเมื่อเปิดการ์ดตัวตนครบ 16 ใบ ก็ให้เปิดการ์ดอีเวนต์4กะโหลกขึ้นมา 1 ใบครับ ที่การ์ดอีเวนต์ระบุไว้ว่าอะไรก็ให้ทำตามผลของอีเวนต์นั้นก่อนที่จะเล่นเกมกันต่อ เกมจะเล่นไปเรื่อยๆครับ จนกว่าการ์ดทีม podcaster หรือการ์ดทีม impostor จะถูกเปิดจนครบทุกใบ ทีมไหนที่การ์ดทีมถูกเปิดครบทุกใบก่อนก็เป็นฝ่ายแพ้ไป ไม่จำเป็นต้องฆ่าผู้เล่นคนนั้นให้กลายเป็นผีนะครับ แค่เปิดการ์ดทีมของทีมตรงข้ามให้ครบก็พอแล้ว และนี่ก็คือวิธีการเล่นเกม Untitled Case Unexposed Based on Crime Story ครับ รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ เมื่อชาวบอร์ดเกมไนท์ต้องมาปะทะกับชาว Untitled Case อะไรจะเกิดขึ้นหรือจะมีสิ่งลึกลับอะไรซ่อนอยู่ระหว่างเกม รอติดตามกันให้ดีครับ ทาง YouTube Channel TVmunk Official ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาคลิปมาคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับ และข้างๆกันมีปุ่มจอยหรือสมัครให้คุณสนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนด้วยเช่นเดียวกัน ฝากไว้ด้วยครับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ